เงินพิเศษ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กดเงินสดได้ที่ไหนบ้าง มีคุณผู้ชมถามมานะ ไปตามข่าวให้ครับ กับข่าวสตางค์มีเดีย แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะบอกว่าเงินพิเศษ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนี้นะครับ จะใช้เหมือนกับเงินรูดซื้อสินค้า นั่นหมายความว่าจะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ และ ไม่สามารถเก็บสมทบข้ามเดือนได้ครับ และคุณผู้ชมจะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นๆนะครับ ซึ่งจะใช้ผ่านทางร้านธงฟ้าเหมือนที่คุณไปใช้เงิน สามร้อย บาท สำหรับเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทตรงนี้จะแบ่งจ่าย สอง งวดนะครับ งวดแรกเนี่ยเดือนพฤศจิกายนได้ แปดร้อยห้าสิบ แล้วก็งวดที่สองนะครับ ก็จะได้อีก แปดร้อยห้าสิบ เดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ ซึ่งเงินตรงนี้คุณสามารถใช้โยงกับเงิน สามร้อย บาทที่คุณได้ปกติได้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วตอบว่ากดเป็นเงินสดไม่ได้เคลียร์นะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้ จะไปตามข่าวให้ครับ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในข่าวหน้าครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ